นี่นี่สิได้ ยินที่เสียง
อืม
นี่บอกเคน ป๊าดนี่ดินี่ดิแม่นเบิดเลยเป็นสั้นๆอยู่ไหม เดิมเดิมนี่แม่นเบิดเลยจ้ะสามตัวนี่ เห็นบ่ นี่แหม่พูดเลย อุ้ยจากสามจากสี่แล้วพูดนะ พูดนะ นี่ดินี่ดิ สวยขนาดเลย อยู่กันเป็นชั้นๆเลย เอ้า งัดแหงโพดสามสี่ตัว ป๊าดบอกเคนมึงไหมอ้าบึงหน่อยนี่ไหม อ้วนขนาด อ้ายบอกเคนนี่นะนี่นะเป็นสั้นๆอยู่ ป๊าดพนะพนะ นี่ดินี่ดินี่ดิ พนะ แม่นเบิดเลยแม่แบบนี้ อืม
สวัสดีครับขอผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดียามแลงจ้ะพี่น้อง
พากันออกมาหา หัวหอย
หอยเข้าไง
หอยเข้าไง หาเบิ่งหอยจูบ ที่เข้าไง
ที่ที่เราเห็นไว้แต่พูนเลย ว่างได้มาแล้วบัดนี้ เป็นแต่ตาย
ชึบ เบิ่งก่อน
เป็นขุยๆอยู่หลายๆ โอ้ยตาย
นั่น
โอ้ยยังยังยัง เดี๋ยวดิมันยังจังไดวะมันมีฝา
มีฝาอยู่
แสดงว่ามันยังไม่ตาย นี่ ดีหน่วยนี้น้อยแบบนี้ เดี๋ยวเด้อ เห็นเพื่อนบอกว่าให้ใส่อันนี้ มันจังบ่ซับ นี่ดีเพื่อนน่ะ
ไหนบอกไง
โอ้ยยังบ่ตาย
ยัง
นี่ดิโอเค นี่ดิ ดิ
อืม
อืมเป็นสั้นๆอยู่
เป็นตาหลายเนาะ อืม นี่
ว่าตอนนี้ตายแล้ว นี่ดิ อืมหอยเชอรี่น้อยเอาไปให้เป็ด ฮะ แม่นบ่นี่
นี่นี่ เห็นบ่ เห็นไหม เพิ่นจะเข้าเข้าแล้วอยู่เป็น กระจุกเลยแหละอยู่เป็นกลุ่มอยู่
เป็นแผ่นๆเลยเนาะ อืมตายแล้ว
หัวมาว่ะ
เสียงงัวบ่
โอ้โหมันคือย่างรีบๆมาแบบนี้สติ๊ก คุณ
โอ้ มันคือตรงมาหาเขาคักแท้ละ
สองเขาแหลมแท้
<laughs>
<laughs> เจ้าของเพิ่นมานำอยู่
มากินน้ำบ่
โย่ มาใกล้เฮาแท้ตื่นเบิด
<laughs>
ลบก่อนลบก่อน ทางเพิ่นก่อน
นี่ หอยก็ไล่หลาย
อืมลงมากินน้ำมุมนี้แกนี้
อืม ปาดพี่บอกกินหอย
เออบรรยากาศ ยามแลงแสงอาทิตย์นอน งัวควายกลับบ้านโอ้ยเพิ่นกลับบ้านนี่ดิ
บ่ มามาหาหอยเขาต่อพี่เป็นสั้นๆอยู่พี่ นี่ นี่แม่นหมดเลยเด้อจ้ะนี่ นี่ดิ
เจอหมูเพิ่นแล้ว
นี่ดิเห็นบ่เนี่ย
มันจะขาเพิ่นนะ
นี่ดิ แบบนี้แหละแสดงว่ายังไม่ตาย โอ้อันนี้ตายแล้ว อู้หลายขนาดเลย เชอรี่น้อย อืมหอยจุ๊บ ดีมันนำบอกกิน
อืมเขาจะมาขุดมันมาดูมาหาหอยคือเฮา เพิ่นเบิ่งหอยเพิ่นมาขุดมันหลายหลาย
อืมมันยังแก๊กๆ พาดนี่แม่นบ่นี่ เป็นสั้นๆอยู่นี่ เชอรี่ หอยจุ๊บ หอยจุ๊บ ตาย โอ้ยบอกเคนเป็นแผ่นๆอยู่ คุณน่ะ อืม แค่เลือกว่ามันเป็นหรือมันตาย ตายแล้ว เป็น มันก็ได้มันลึกสำใด ตายแบบนี้เนาะ
แม่น
หอยจุมันต้องหงาย
ต้องง่ายขึ้น
ดิ
นี่ดี
เอาของมาดู อ้วนเนาะ
อ้วน หอยเข้าไงอ้วน อืม นี่เป็นแผ่นเด้
เอามาด้วย
อืม อืมเป็นเบ็ด
อืม ดิ ดิ ดิดิสิได้ ยินที่เสียง
อืม
นี่บอกเคน ปาดนี่ดินี่ดิแม่นเบิดเลยนี่เป็นสั้นๆอยู่ไหม มึงเดินมึงเดินนี่แม่นเบิดเลยจ้ะสามตัวนี่ เห็นบ่ นี่แหม่พูดเลยอุ้ยจากสามจากสี่แล้วพูดนะ พูดนะ นี่ดินี่ดิ สวยขนาดเลย อยู่กันเป็นชั้นๆเลย เอ้า ไป งัดแหงโพดสามสี่ตัว ปาดบอกเคนมึงไหม อันนี้หอยอย่างมันก็เป็นไหนนี่หน้าตา
จ้ะ
นี่ไหม พี่น้องมันคล้ายหอยจูบเห็นไหม
อืมแต่มันบยาวมันเป็นปุ่มๆ
เออบ่เคยกินอ้าบึงหน่อยนี่ไหม อ้วนขนาด อ้ายบอกเคนนี่นะนี่นะเป็นสั้นๆอยู่ ปาดพนะพนะ นี่ดินี่ดินี่ดิ พนะ เห็นเบิดเลยแม่แบบนี้ อืม นี่ดิแม่นบอกแม่นแต่ตายแล้ว พนะ อืม อืม
เขียวมันเลยแบบนี้ มันหลาย
โอเค โอเคมาซอยกันปะนี่นี่เราไปเขี่ยแป๊บเดียวนี่ไหมได้เป็นถ้วยเลย
อืม อืม
โอ้ ตั้ง ซอยกันหาจะวันนี้ เจอแหล่งมันแล้วนั่งอยู่นี่แหละ อืมดิ เต็มเลยคุณนะ อืมเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ เต็มเลยพี่น้องจ๋า เจอแน่บอกเคน
นะ
<laughs> เริ่มจากนี่นี่มันมีตั้งแต่พี่
อืม น่าจะได้จากข้างบนลง
ข้างล่างพี่ ฮะ
ลงมาได้จากข้างบนลงมา
คิดไงแต่ข้างบนลงมา
ข้างล่างมีตัวน้อยๆ เอา ตรงนี้
หอยเชอรี่ก็พอหอยเชอรี่
เชอรี่น้อยก็หลายเนาะ
แม่น เอารถเอาไปให้เป็ด อุ้ย เป็นแผ่นเป็นสั้นอยู่พี่ อันเดียวที่โบแม่นหอยจูบก็ไปให้เป็ด อืมง่ายเอาง่ายเอา อืม ไม่จะโตอ้วนเลยพี่น้องหน่วยหอยก็ได้ สามสิกินเนาะ หลายพักปีนี่เพิ่นมาอยู่มุมนี้
อืม
แคกๆเลยมีเสียงหอยจูบทั้งนั้นเลย อุ้ยเจ้า เนาะ
อืม
เนาะ มันมือเลยบอกเคนเอ้ย
มันหลายเนาะ
ป๊าดพุ่นนะ บ่บอกพี่กัดเด้ออย่าถามเด้อ <laughs> พุ่นนะป๊าดพี่น้องมึงหน่วยหอยนี่ไหม สับปูมือนี่ อืม บอกคิดมึงไงนะ
อืม
ตัวอ้วนใหญ่ๆ
ตัวอ้วน
เป็นหรือตาย ออกยัง มึงคือบ่มีฝา อ๋อหลังนี้แหละบอกเคนที่เราคุยกัน หลังนี้บอก ซ้ายมือนี่นะ
สงสัย
กำแพงนี่นะ
อืม
อือหือ
ตัวใหญ่ขนาดนี้
ฮะ
ตัวใหญ่
อือแม่นเบิดเลยปิดกำอยู่นี่ หอยด้วยจ้ะนี่ ครึ่งของแล้ว ยอด
มันหลาย
พี่น้องเห็นแล้วเห็นตั้งแต่รอบที่เราพามาไอ้หอยเชอรี่อย่างเนาะบอกเคนเนาะ
อืม
เป็นหน่วยใหญ่ๆเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ แต่ที่ก็รุ่น รุ่นย่ามันบ่ยัง อ้าววัวมาอีกแล้วบอกเคน
อืมข้ามไป
ไม่ได้กินน้ำเหรอ
ข้ามไปข้ามมา แล้วก็ อืม
ใส่เกี่ยวเกี่ยวเอาง่าย ง่ายขนาดเลยมันตำแก๊กๆหรือแม่นไงใส่เสียมเขายังมีซับได้บางที
อืม ตัวเพิ่นได้
ป๊าดมันจะเหนื่อยง่าย นั่งเอาเจเดียวนี่แล้ว แห้งขึ้นขนานแห้งได้ ตัวใหญ่ๆขึ้นขนา ดิ นะ อืม เห็นนี่นะ
<laughs>
โอ้
ลึกเนาะ
พี่น้อง
ใหญ่แห้ง เปลือกไหม
นี่ แม่นหมดเลยงูนนี่ โอเคมึงนี่ โอ้ อาด
มาเป็นแผ่นเลยเนาะ
แกะเอาแบบนี้เลย
โอเคเป็นไปได้ตัวนี้
ตายหนึ่งตัวสติ๊กอะ ได้หาหน่วย
โอเค
ป๊าด
บุ้ง
เขียนเอ้ยหน่วยบักใหญ่บักใหญ่อยู่เป็นก้อนๆอยู่ไหมนั่นไง ป๊าดพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เอาโซนหอยเขาไงบัดนี้ อืมบัดนี้
เขี่ยไปเขี่ยมาใช่ไหม
เชื่อบอก บางทีเราก็บ่เห็นเลยที่เราเขี่ยออกนี่ถ้าดินมันแห้งแล้วมา
มาเขี่ยเอาอีก <laughs> มาเขี่ยที่ที่เราถมไว้
มาเขี่ยใหม่
เป็นหรือตาเห็นเห็นแต่หลังโอ้
เป็นบ่
นี่เนาะ
เป็นบ่
เป็นหนึ่งตายนี่
ป๊าดเป็นสั้นๆอยู่บ่นี่ อืม <laughs> พี่น้อง อ้วนๆทั้งนั้นเลย ที่ละเอาที่ละนี่อีพ่ออีแม่ค่อย โซนเอาโซนที่หน่วยใหญ่ๆ ปีที่แล้วบ่ได้มีได้นะบอกกินเนาะ
ใช่ใช่ปีที่แล้วบ่มี
ปีที่แล้วมีแต่หอยเชอรี่จากมุมนี่ค่ะ ปีนี้เอ้ยเจ้า
เอาหาหอยจูบเข้าไงตั้งหลายที่เนาะปีที่แล้วนี่
เอาไปได้แต่น้ำห่วยเนาะ
อืม บ่หลาย
อืมแม่นหมดเลยด้วยจ้ะ
ปีนี้เป็นตะหลายอยู่ อืม เนาะ
ถึงก็
อืม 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 อื หอยยัง จูบอ๋อ
ป๊อด เอาไปให้พี่น้องไปใกล้ๆดูค่ะ บ่เคนเจอไหม
ใหญ่ดีนะ
หน่วยหอย ป๊าด ใหญ่อีหลี
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องมาถ่ายใกล้ๆก่อน นี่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 สติ๊กอย่าให้เบิ่งมุมนี่ นี่บ่เคน ถ้าใครพี่น้องเบิ่งด้วยนี่นี่เป็นก้อนๆอยู่นี่
อืม
เห็นบ่นี่เอาอันนี้สติ๊กบ่ นี่นี่แม่นหมดเลยนี่ พี่น้องสติ๊กก็บ่เห็นดอกถือบ่
อืม
นี่มันนี่ปุ่นน่ะ เป็นแผ่นๆอยู่ ง่ายขึ้นมา
อืม
มาบี้เอาแบบนี้
อืม เดี๋ยวไปเมื่อกี้นี่ นี่ดิ หนึ่งตัว สอง นี่ดิ สาม ก่อนนี้มัดยัง สี่ห้าตัว
หาตัว
เป็นตาจ้ะ
นี่เด้บอกเห็นก้อนนี่เด้นี่เด้
นี่เป็น เป็นมัดเลยได้นี่ตัวบางใหญ่นี่ดิ
นี่เด้ นี่เด้อีกสองตัวเนี่ย
นี่ดิ
เบิ้งเบิ้งเอามาใกล้ๆดู นี่ดิ
เออนี่ดิ
อ้วนๆ พี่น้องกองหน้าแล้วติ๊กก็บ่เห็นน้ำดอก
มันมัดนี่
เอ้า มันอยู่เป็นแบบเป็นแผ่นๆอยู่นี่นี่นี่
แผ่นเลย นี่
ฮะ
จะเจอนี่แม่นมัด
จะได้เบิ่งดู
นี่
ใส่มือบอกเคนอยู่ใส่อยู่นี่
นี่ดิ นี่ดิ
ป๊าดพุ่นน่ะ
นี่ดิ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีกล้องหลังแป๊บนึง
อืม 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 คน เห็นบัด
เอาเอานี่ เอานี่เกาะเกี่ยวนี่ นี่ดิแคกๆตัวแม่นแหละ
สอง เอาทีนี้กันนะ
จ้า เชอรี่
นี่เอาให้ปิด
หอยจูบหน่วยบ้างไง
เห็นดิ
ดิ อืม ตายแล้วหน่อยนึงเออ นี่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  นั่นแหละ ดอก เอานี่นะเอามือมาเสียว เสียวมันบาด
เอาเถอะ ได้กินดะ นี่ เดี๋ยวนี้ก่อนเต็มมือแล้ว นี่จักหอยอีหยัง
ก็อย่าเอาไปโรดไปให้เป็ด
เห็นบ่
อืม อันดีนะดีนะดีนั่นแหละ นี่นะก้อนนี่บ่แม่นมีบ่นี่เออ อันดี
มี นะ
นี่ ลงมาพี่ปะนี่เออนั่นแหละอุ้ยมันอยู่บักลึกนึง
อ้วน
ไปเชอรี่ ไปแล้ว
มาแล้ว
แคกๆอยู่ อันดีอ้วนนึง อันดี กวาดแถวนี้ออกแถวนี้ยังไม่ได้แควกบอกเพียงแควกข้างบนลงมา พี่น้อง อ๋อบอกเคนอีดีนี่ติ สิเต็มห้องแล้ว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว สิบกว่านาทีนึงมานั่งอยู่นี่ดิ
อืมมืด
ดิ โอ้ อันนี้แทบ ไม่ได้ตัดต่อเลยเด้อจ้ะนี่ค่ะคือแบบ พาหายาวๆเลยนี่ดิ
ยาวๆยังไม่ได้หามา ข้างล่างปานใดที่นี่
แม่มันอยู่ข้างล่างนี่บอกเคน ไปขูดไปโลด แถวนี้ แถวอ่ะอย่ามาทางสติ๊กพี่เฉย
ฮะ
พี่พี่พี่
เดี๋ยวเอานะเสียงมาเนี่ย
เออเดี๋ยวค่อยเอา
เอาข้างบนกันนะต้นใหญ่ๆกัน
แม่นจ้ะนี่นี่นี่ นี่นี่มุมนี่บอกเคน นี่มุมนี่ คัดต่อไปนี่แถวนี้แหละ อืม
อืม
ดิ เอาใหญ่
นะ
เออแควกเลย
แต่มันดินขี้ดินโอบ
เออ เก็บเอาโลดใหญ่ๆจากอ้างพี่น้อง ไปเลยได้ ดิ มันหลายอีหลี ข้างล่างเออมาทางนี้ได้เออ แพ็คอยู่หาซื้ออะไร
มันมัดเลยจ้ะ เสียงแบบนี้
นี่ดิ
ดี สิได้กุ๊ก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  เป็นหรือตาย ลุ้นกันเป็น
เป็น
หืม
อือฮึมันยัง
หอยจูบนี่แหละตัวปักใหญ่
ป๊าดมึงหน่อยนี่
อืม
นะ
อืม
ใหญ่อีหลี
มันด้วยนี่
อ้วนพร้อม เอาสิเต็มของเลยพี่น้อง เอาเต็มของนี่ก็เมื่อเลยนี่น้ำบนานดอกกะซอยกันนี่เนาะ
โบนาน
บนานอีดี เอา
เดียว
สติ๊กก็สิไปเอาเสียมมาซอยบ่เคนก่อนหรือให้บ่เคนใส่เสียมสติ๊กถนัดใส่เคียวเกาะ
นี่ เดี๋ยวว่าเขียนใช้เสียมก็ได้ปุ๊บโอ้ย
เบิ่งแต่ละหน่วยนี่
<laughs> ปอกไง
ใหญ่ พี่น้องจ๋าดิพากัน ขุดจากหันมานี่ เต็มของแล้วจ้า โอเค ย่างไปเอาให้นาอีกน้อยนึงค่ะดิหอยเชอรี่ สีหาหน่วยอยู่กลางให้นาจ้ะ สีมันระบบคือหมู่เด้อสีสีหาหน่วยค่ะ
มันแห้ง แห้ง
ถ้าขวดนี้ยังซุ่มอยู่มันจะเป็นแบบนี้จ้ะ นี่เด้ มันจะหน่วยใหญ่ๆเด้อพี่น้องจ้ะนี่เด้มึงนี่ หอยจูบบนหอยเชอรี่นี่นี่ อ้วนขนาดเด้อแบบนี้เด้อนี่นี่ หอยเชอรี่กะ เจอเรื่อยๆเป็นหมู่ไผ่หมู่มันอยู่เนาะบอกเคนเนาะ
ใช่ใช่เจอเป็นหมู่ไผ่หมู่มัน
จ้ะ
เจอหอยจูบก็หอยจูบล้วนๆเลย
เนี่ยขวดจากนี้มานี่นี่รัศมี สองเมตรได้บ่
<laughs> ว่านี่แหละเขาเข้าใจ
เดี๋ยวทางนี้ยังบ่ได้ไปเด้อจ้ะ <laughs> กระเป๋ากล้องสติ๊กนี่ดิ นี่ดิ โอ้เอารถยนต์มาจ้ะดิริมทาง สิเมื่อระบัดนี้เพราะว่าบ้านเฮาตอนนี้สี่โมงกว่ามันสิมืดพี่น้องจ้ะ
มืดไว
มันมืดไวแหม
จูบ
นี่ดิเต็มของอัญญะเด้อนี่เด้อ
หากันได้เรื่อยๆนี่ดิ
นี่ดิ
นี่ดิหอยจูบนี่
บ่ได้ บ่ได้โม้เด้พี่น้องมันหลายอีดีเด้
อืม อืม
นี่ดิ มันบ่กินควรพี่น้องบุกจังหน่อยดิ เห็นไหมมันเป็นขุยเป็นขุยแบบนี้แม่นเลยนี่ เซียนหอยสิรู้ อืมบ่เคนจะควัดใหญ่ปะนั้น
อืม
มันไปนะก้อนดิน
อืม
ดิ หอยหยังเชอรี่บ่
โทนี่ เชอรี่
ไปเทื่อละหน่อย ควักไปเทื่อละหน่อยดอก
อืม
เดี๋ยวเคนควัดใหญ่ไปพ่นติดไปน้ำ นั่นก้อนดิน น้อยกว่านี้อีก อันแหละ
นี่มัน
ประมาณนี้เลยน้อยๆนี่ดิ ดิ
จูบ
จู เอามือใหม่จากมาบอกเคนแห่ง
มันเต็ม
พุดแห่งมันนี่นี่เหนื่อยนี่นะ
เต็ม
เออเลยกะเชอรี่
มันเต็มของเขาแล้ว
เต็มของแล้วมาแป๊บเดียว
อืม
บุกี่ประมาณ ยี่สิบกว่านาที
เอ๊ะ
พากันช่วยกันสองคน
เดียว ต้องหา ไปใหญ่ๆมาใส่เอาแล้วบาดนี้
แมนโอ้สาวติ๊กกับโบคิดว่ามันสิหลายปานนี้
<laughs>
บ่ได้อ่านว่ามันสิเต็มของแบบนี้ได้นี่
ดูสิ
มันเต็มของอีดีได้พี่น้องเอ้ย
มันหน่วยใหญ่นำไหมนี่
นี่ดิ
หน่วยจูบเลย
เขย่าดูบอกเคสจังหน่อยพี่น้องว่าอาหารบอก
มา
หอยดีๆนี่แหล้วหลายหลาย
ไม่ได้ลงเลย ดูดิ
คุณน่ะ
ไปกลับบ้านดีกว่า
มานคัก
ได้หนึ่งอย่างหนึ่งกินแล้ว
แมน
หาไปเรื่อยๆถ้าสมไปเรื่อยก็ได้บ่เป็นอย่างเด้อหอยอันนี้
นี่ดิ นี่นี่ นี่ที่ว่ามันเป็นแบบนี้ มันคือหอยอยู่จ้ะนี่มันเป็นไข่เอิ้นว่าไข่หอย
นี่ เก็บไว้ได้นานถ้าว่าหอยแบบนี้
แม่น มันเข้าไงแล้วมันสีว่าง่ายก็คือมัน มันจำศีล
มันอยู่ข้างในเนี่ยมันอยู่ได้นานน่ะหานะ
แม่นมันเก็บได้นานมันบ่ตายอย่าให้มันถึกแสงแค่นั้นพอ
แม่ จะ จนจนรอน้ำฝนมาพอแหละเพิ่นก็สิออกมา คืนชีพคือเก่า
แม่นบางตัวก็ตายบางตัวก็บ่ตายเนาะแต่ที่นี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์รอดสูงจ้ะ
แม่นธรรมดา ใช่
บัดน้ำมาปุ๊บมันก็ออกมาทันทีบัดนี้ผู้แหละหน้าฝนผู้แหละ
หน้าฝนไปแหละ
เออหมานคักจ้ะ
บ่หมดแล้ว ครับผมเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า